นมอันนี้เอาไว้กลับเมืองไทยครับ ไว้กินบนเครื่อง ไว้กินบนเครื่องบิน เป็นน้องเคลใช่ไหมน้องเคลไม่ใช้แล้วเดี๋ยวแม่จะเก็บแล้วครับ เก็บแล้วครับ นมกล่อง นมกล่องที่นี่แพงมากเลย แค่นี้ 475 บาท ทำอะไร เอานมออกมาเล่นเหรอลูก โอ้ยน้องเคลทำอะไรอ่ะ รื้อนมออกมาอีกแล้ว รื้อออกมาทำไม แม่จะแพ็ค น้องเคลห้ามแกะนะ ห้ามเจาะด้วย ห้ามแกะนะลูกนะ นมอันนี้เอาไว้กลับเมืองไทยครับ ไว้กินบนเครื่อง ไว้กินบนเครื่องบิน เดี๋ยวเราจะกลับเมืองไทยกัน ไว้กินบนเครื่องบินครับ น้องเคลกิน น้องเคลยังไม่เคยกินนมกล่องเลย ใช่ไหม น้องเคลยังไม่เคยกินนมกล่องเลย อันนี้ไว้กินบนเครื่องครับ เดี๋ยวไปถึงเมืองไทย เราก็จะกินนมกล่อง ใช่ไหม ที่นี่ไม่ค่อยมีนมกล่องเลยครับ ไม่ค่อยมีนมกล่องขายเลย มีอันนี้ก็คือ มีกล่องแค่นี้เท่าไหร่14 เหรียญ 14 เหรียญ เท่าไหร่ เท่าไหร่บาท แพงนะ เปน้องเคลใช่ไหม น้องเคลไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวแม่จะเก็บแล้วครับ เก็บแล้วครับ เดี๋ยวให้ daddy เก็บ น้ำมาไกวพี่ตังใช่ไหม พี่ตังนอนแทนใช่ไหมครับ เนี่ย นมแค่นี้ กี่กล่องได้กี่กล่อง นมเอาไว้ไปให้น้องเคลกิน บนเครื่องบินครับ นมกล่อง นมกล่องที่นี่แพงมากเลย แค่นี้ 475 บาท มีกี่กล่อง 2 4 6 7 8 9 10 11 12 กล่อง 475 แพงจังเลย แพงจังเลย ที่นี่ไม่ค่อยมีเป็นนมกล่องขายครับ ส่วนมากจะมีเป็นนมสด เป็นแกลลอน ใช่ไหมลูก นั่ง อุ๊ย จะนั่งตรง นั่งบนกระเป๋าเลยใช่ไหม น้องเตรียมแพ็คของกลับเมืองไทยครับ ช่วยแม่แพ็คของกลับเมืองไทยใช่ไหม ใช่ไหม ใส่แม่ดูสิ ปึ๊บ โอ้โห เอ๊ะ No no เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ No มา how about pink one สีชมพูสิลูก ใช่ ไม่ใช่ No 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 เอาออกครับ เอาออกแล้วใส่สีชมพู Yeah. No. No. Too small. No. No. Yes. เก่งจังเลย Yes. Yeah. Yeah. Yes. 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 นี่ เออ สีส้ม เออ เก่งจังเลยครับ สีส้มมา Yes. Yes. Yes.